ายก็อยู่กับบุญ อยู่กับความดีเด้อ อยู่กับธรรมะ อยู่กับการปล่อยการวาง มันมีอันใดที่มันบ่ถืกอกถืกใจลูกเต้าเขาเฮ็ด เขาเว้า เขาว่า เขานั่นเขานี่ ก็อย่าไปเคียดไปซังให้เขาหลายเด้อยายเด้อ ปล่อยวาง ปล่อยวาง ร่างกายเฮาเนี่ยมันก็บ่แม่นของเฮา มันเฒ่ามันแก่ หูก็ดี ตาก็ดี มันก็บ่คือเก่า สังขารร่างกายมันก็เฒ่าไปเรื่อย สุดท้ายเฮาก็ตาย ยายก็เตรียมตัวเด้อ เตรียมบุญ เตรียมกุศล เตรียมธรรมะ รักษาใจ หรือว่าปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นให้ได้ คุณยายบางคนก็สาธุ สาธุ คำพูดสั้นๆ คำพูดแบบเล็กน้อย แต่ว่ามันอาจจะเป็นเครื่องเตือนใจ ได้เห็นพระได้ใส่บาตรได้ทำบุญก็มีความสุข ได้อยู่กับลูกกับหลาน บางทีมันยังแบบไม่พออกพอใจ ได้ยินคำพูดคำเตือนก็ โอ้ย อาจารย์ว่า บ่ให้กูเคียดให้ลูก บ่ให้เคียดให้หลาน เพราะลูกหลานเขาก็เมื่อย เขาก็ยาก เขาเฮ็ดนำส่ำนี้ก็ดีหลายล่ะ สิไปเคียดไปซังไปเว้าไปว่าไปด่าเขา เขาก็สิบ่มีกำลังใจ เขาก็ฮักเฮา เขาก็ดูแลเฮาอยู่ ลดละความโกรธ ความไม่พอใจ คิดฮอดธรรมะ พระอาจารย์ว่าให้ปล่อยให้วาง